ค่ะ เมื่อตะกี้ได้รับข้อความจากเราไม่ทิ้งกันนะคะ บอกว่าท่านไม่ได้รับสิทธิ์เราไม่ทิ้งกัน ทีนี้เราก็ไม่เป็นไรค่ะ เราก็กินมาม่านะคะ เดือนนี้ <laughs> นี่ค่ะ วันนี้ไปเซเว่นนะคะ หลังจากไปซื้อของมาเห็นรีวิวนะคะ มาม่ารสไข่เค็มค่ะ ลองดูนะคะว่ามันจะอร่อยไหมคะ ในสถานการณ์แบบนี้ ไม่มีอะไรจะดีไปกว่ามาม่าปลิดชีพแล้วค่ะ <laughs> มาม่ารสไข่เค็มนะคะ อืม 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 รสชาติไข่เค็มจริงด้วยค่ะ รสชาติไข่เค็มเน้นๆเลย เส้นก็นุ่มค่ะ เส้นนุ่มมากเลยอ่ะ อืม อร่อยค่ะ เราไม่ทิ้งกัน ทิ้งเราไปแล้ว เราไม่สนใจค่ะ ทำมาหากินกันต่อไปนะคะ ทุกคนค่ะ อืม ไม่ทิ้งกัน ทิ้งกันไปเลย เราจะได้รู้ว่าเรายืนด้วยขาของตัวเองดีกว่าค่ะ กินมาม่าปลิดชีพดีกว่าค่ะ อืม อร่อยค่ะ เส้นนุ่มมากเลยอ่ะ ไปซื้อในเซเว่นมา เนี่ยค่ะ สิบหกบาท อร่อยค่ะ อืม อืม รสชาติไข่เค็ม แล้วก็พริกผงหน่อยๆ อืม ลองไปกินดูนะคะ เราไม่ทิ้งกัน ทิ้งเราไปแล้ว กินมาม่าดีกว่าค่ะ อืม ไข่เค็มค่ะ อร่อยดี ถ้าใส่ไข่ต้มเราอีกหน่อยก็คงจะอร่อยเพิ่มขึ้นนะคะ อันนี้เส้นแบบนุ่มๆ นี่ค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะ เส้นแบบนุ่มๆเลยนะคะ หืม มาม่าปลิดชีพค่ะ <laughs> อร่อยค่ะ อืม อร่อยดีค่ะ ลองกินดูนะคะ สวัสดีค่ะ อืม อร่อยมากเลย